ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่า ถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยามได้สุดสิ้นไปเมื่อใด ชีวิตฉันก็คงจะสิ้นไปเมื่อนั้น สยามิน
เกียรติยศคือสิ่งที่ห่วงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเรา เราบรรพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ภัยรีรุกรานเราเลือดทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาดด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวาเพราะเราคือทหารพระราชา ศัตรูที่ดูไม่ออกเพราะไม่ตีตราบอกว่าเป็นศัตรู แต่ผู้คนก็ยังรู้พฤติกรรมศัตรูประเจิดประจานศึกภายนอกยังไม่เท่าไหร่ ศึกภายในบอกได้นะหวาดหวั่น เมื่อการเมืองนำการทหารไปเสริมฐานสร้างตัว ให้รบกับศึกภายนอก ไม่กลัวใครแต่รบศึกภายในบอกได้ว่าน่ากลัวมหันตภัยกำลังก่อตัวอยู่ในรั้วบ้านเรา จงแยกมิตรแยกศัตรู จงตื่นรู้อย่างกล้าหาญเพราะโลกหมุนเร็วขึ้นทุกวันตื่นเถิดทหารไทย ทหารก็เป็นคน มีชีวิต จิตวิญญาณอย่าก้มหัวเป็นวัวงานทหาร ตะกัว
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า ข้าพระพุทธเจ้า จักยอมตายเพื่อรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จักจงรักภักดี และถวายความปลอดภัย ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จนชีวิตหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จักเชิดชูและรักษาไว้ ซึ่งเกียรติยศ เกียรติศักดิ์ ของทหารรักษาพระองค์ ทั้งจะปฏิบัติตน ให้เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เกียรติยศคือสิ่งที่ห่วงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเรา เราบรรพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ภัยรีรุกรานเราเลือดทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาดด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวาเพราะเราคือทหารพระราชา
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรายการคนรักแผ่นดินนะครับเราพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 20:15 น.โดยประมาณจนถึงเวลา 4 ทุ่ม นะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวี เราพยายามที่จะเพิ่มเวลา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรายการอย่างหลากหลาย เราอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับประโยชน์ได้รับสติปัญญา ได้รับวิตามินทางความคิดหรือเรียกกันง่ายๆวิตามินทางสมองของการเป็น พลเมืองที่ดีของพระราชา นะครับ เราคงจะหาโอกาสดูยาก ในโอกาสที่เราจะ ให้พี่น้องประชาชน ได้รับสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง เราไม่ได้ มุ่งเอาแต่จะทำมาหากินอย่างเดียว ใครให้สตุ้งสตังมาจ่ายค่าสถานีจ่ายกันมาแล้วจะเอาสถานีไปปู้ยี่ปู้ยำใครทำอะไรต่างๆไม่ดีนั้น เราไม่ทำเช่นนั้นอย่างเด็ดขาดแต่เรารู้ว่าชาติต้องการคนดีๆและต้องการผู้เสียสละอย่างเราเราท่านๆเนี่ยแหละนะครับ เชิญเลยครับเป็นเวลาที่ท่านผู้ชมจะกรุณาโทรศัพท์เข้ามาร่วมสนทนากัน ขอความกรุณาใช้คำสุภาพนะครับและท่านจะสามารถแสดงความคิดเห็นอย่างไรท่านก็ยอมจะพูดได้ นะครับจะเอ่ยชื่อถึงบุคคลใดในการกล่าวร้ายเขาตามความคิดของท่านอย่างเดียว ได้กรุณาละเว้นอย่าเอ่ยชื่อเพราะว่าถ้าเราเอ่ยชื่อของเขาข้างเดียวนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ปกป้อง ได้อาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทผิดกฎหมายอาญาได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 088 585 8095 นะครับ 088 585 8095 สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณชายครับจากจังหวัดตรังครับพี่
จากจังหวัดไหนนะครับ
ตรังครับจังหวัดตรัง
อ๋อจังหวัดตรังเชิญเลยครับ
วันนี้ผมดีใจครับที่ ผมกับรายการว่าคนรักแผ่นดิน
ครับ
ไปร่วมกับหม่อมหลวง
วันวิภา
วรวิภาจรุณโรจน์ครับ
ครับ
ที่ลำรูปทรงม้า
ครับ
คนประมาณ 3,500 กว่าคนครับ
ดีมากเลยครับ
แต่สันติบาลรายงานว่า 500 คนครับพี่
ไม่เป็นไรครับ
ภาคเช้าทำกิจกรรมคือยื่นหนังสือต่อ UN ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมายื่นหนังสือที่ตบครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็คือรายชื่อ1 ล้านกว่าคนเนี่ยยื่นต่อประธานศาลฎีกาครับ
ดีมากครับ
โดยเลขา
พี่น้องประชาชน
ท่านประธานศาลฎีกา
ครับ
ลงมารับครับ
ดีมากครับ ก็ท่าน
พี่ทราบข่าวไหมฮะทางหม่อมหลวงวันวิภาบอกว่า ขณะนี้รถถังของเขมรเนี่ย200 คันที่สั่งจากจีนแดงเนี่ยมาจอดที่ชายแดนแล้วครับ
ครับ
ตั้งแต่ ศรีสะเกษยันไปถึงสระแก้วครับ
ครับ
แต่ทหารไทยเนี่ยได้แต่สอดส่องดูแลครับ
ครับ
และจากมวลชนในพื้นที่ ที่เป็นยามเฝ้าแผ่นดินเขาก็บอกว่าเรื่องจริงครับ มีทหารเขมรเคลื่อนไหวครับแต่ทหารไทยยังไม่รู้ร้อนรู้หนาวอยู่ครับ
ครับ ก็ผมคิดว่าในฐานะท่านผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับเหรียญรามาแล้วดื่มน้ำพระพิพัฒน์สัตยาด้วยท่านคงจะรู้ว่าสิ่งใดเหมาะหรือไม่เหมาะอยู่ในใจของท่านแล้วนะครับว่าแค่ไหนอย่างไร
ครับ เราคาดหวังได้ไหมฮะเพราะว่าข่าวว่ามีนักการเมืองเขาซื้อหมดนะครับ
ก็ อันนั้นก็เราดูไป นะครับเรียกกันง่ายๆว่า ให้เราดูไปแล้วก็ให้เราจับตาดูนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เคลื่อนไหวโดยถูกต้องปราศจากอาวุธเชิญเลยนะครับสมทบกันอย่างเต็มที่ร่วมกันแสดงความรักชาตินะครับอย่างท่านอาจารย์สมปองสุจริตกุลใช่ไหมครับ
แต่วันนี้ ครับ ครับใช่ครับ
ก็ บอกให้พวกเราออกมาปฏิเสธครับ
วันที่24 นี้ ที่ สถาบันนิด้าบริหารศาสตร์นะครับท่านอาจารย์สมพงษ์เขาจะบรรยายครับ
ครับ
ที่หอประชุม
ดีมากนะครับ
ของนิด้าครับผม
ครับ โอเคนะครับ
พี่ครับในกรณีกล่าวรับเห็นนายทหารบางท่านบอกว่า ถ้าเกิดว่าเขมรได้1 ต่อ 200,000เขาจะยึดพื้นที่ชายแดนหมดเลยครับ
ก็ ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเราต้องดูในรายละเอียดนะครับจริงๆแล้วในรายละเอียดทั้งหมดนั้นเขา ถือพื้นที่อัตรา1 ต่อ 50,000 ใช่ไหมครับ แต่ เหตุการณ์ที่เกิดความเสียหายขึ้นตอนที่คุณวีระถูกจับตอนนั้น ก็มาอยู่ในเหตุการณ์ที่มีการกล่าวอ้างกันใช้แผนที่ในมาตราส่วน1 ต่อ 200,000 แต่เราคุยในช่วงเวลาสั้นๆแค่นี้คงจะไม่พอนะครับแต่ว่าให้เราดูความเคลื่อนไหวแต่การที่พี่น้องกลุ่มคนไทยรักชาตินั้นเคลื่อนไหวถูกต้องอยู่แล้วครับที่ออกมาพูดที่ทาง13สยามไทยทีวีออกมาพูดนั้นถูกต้องอยู่แล้วครับถูกต้องพี่น้องที่เคลื่อนไหวอยู่แล้วถูกต้องข้อมูลที่ชัดเจนเหลือแต่ว่าจะถอดหน้ากากออกมาให้เห็นชัดๆด้วยมวลชนจำนวนมากเท่านั้นเองว่าใครคือไอ้โม่งใครคือคนทรยศชาติใครคือขี้ขลาดใครคือผู้กล้าหาญนะครับ
ครับครับ
โอเคนะ
โอเคผมขอบคุณครับฝากท่านพิธีกรเอา
ขอบคุณครับสวัสดี
แผนที่ชายแดนมาแสดงหน้าจอด้วยครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ นั่นก็คือส่วนหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับความคิดเห็นของท่านนั้นก็ถือว่ามีค่าอย่างยิ่งนะครับก็ถือว่าบอกให้เราได้รู้เหมือนกันว่าท่านได้รับข้อมูลข่าวสารกว้างและก็ลึกมากน้อยเพียงใด 088 585 8095 นะครับ 088 585 8095 เราอย่าเพิ่งไปว่าทหาร เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเหล่านั้นเราเชื่อว่าการรบหรือการตัดสินใจอย่างไรนั้นมันเป็นเรื่องของกลยุทธ์นะครับมันเป็นเรื่องของสติปัญญา ถ้าประชาชนคาดหวังว่า มันยังไม่เกิดอะไรขึ้น นะครับ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นแต่คนที่จะต้องปฏิบัติการตาม ปฏิบัติการต่างๆนั้นโดยเฉพาะการใช้กำลังหรือการใช้อาวุธนั้น มันเป็นคำสั่งที่รัฐบาลจะต้องเป็นผู้สั่ง แต่ว่าถ้ารถถัง เข้าจะมาถึงกรุงเทพแล้วรัฐบาลไม่สั่ง นะครับไม่ทำอะไรถึงตรงนั้น บางคนเขาบอกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็จัดการรัฐบาลไปซะก่อนแล้วเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นทำอะไรไม่ได้แต่รัฐบาลของเรายังดีนะครับยังไม่สมควรที่จะไปประณามหรือไปว่าอะไรต่างๆเราเชื่อว่าทุกคนนั้นรักประเทศชาติอย่างแน่นอนนะครับรักประเทศชาติอย่างแน่นอนใจเย็นๆ ส่วนที่ว่าสันติบาลรายงานมาจำนวนเท่าไหร่อันนั้นเราก็อย่าไปว่าเขาเลยมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าการข่าวของ ของหน่วยปฏิบัติการข่าวหลายหน่วยของรัฐนะครับเขาไม่ได้ไปหาข่าวอะไรมากมายครับงบประมาณไม่มีพิมพ์ดีดก็ยังเก่าคอมพิวเตอร์ก็จะเจ๊งอยู่แล้วเขาใช้การอ่านหนังสือพิมพ์และตัดข่าวมารายงานให้กับนาย นะครับนี้ก็คือมาตรฐานระดับสูงแสนยานุภาพด้านการข่าวมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับเป็นทีไรคนตายทุกทีเสียท่าทุกทีเพราะอ่อนมากในการหาข่าวศึกนี่คือเหตุผลหนึ่งของการเสียกรุงอยุธยา นะครับอ่อนในการค้นหาข่าวศึก นะครับ เขาเรียกว่าละเลยลดละไม่ได้ให้ความสำคัญในการหาข่าว ของข้าศึกนะครับจึงเป็นเหตุหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ประเทศไทยเสียกรุงศรีอยุธยาในขณะนั้นนะครับ ขุนทหารอ่อนเปลี้ยเพลียแรง นะครับตอนนั้นแต่ตอนนี้บางขุนเนี่ยเขาก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับไม่เป็นไรเชิญเลยครับมาสนทนากันได้ที่ 088 585 8095 นะครับ 088 585 8095 รายการ คนรักแผ่นดินก็เป็นรายการที่ให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสได้ฟัง เรื่องราวต่างๆอันเป็นประโยชน์นะครับช่องของเราก็ยังไม่ใหญ่โตมากจึงไม่มีละคร ที่ให้คนมานั่งจินตนาการติดความคิดของคนใดคนหนึ่งที่เขียนบทละครมา แล้วก็ติดตามละครนะครับไม่ว่าช่องไหนช่องละครก็เป็นสิทธิเสรีภาพในการบริโภคความสุขถ้าวันไหน รถถังของข้าศึกหรือว่าโจรเหมือนปักใต้ตอนนี้หลายจังหวัดนะครับโจรเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านในชุกชุมมาก นะครับมีการเตือนผมจำได้นะครับ 6-7 ปีที่ผ่านมาผมทำวิทยุร่วมกับอดีตแม่ทัพภาค 4เรามีการเตือนเรามีการบอกและพูดส่วนใหญ่เกือบจะ 100% ตรงทั้งนั้นจริงทั้งนั้นเพราะเราพูดตามข้อมูล จริงๆที่มีอยู่แต่ผู้มีอำนาจเขาไม่เชื่อเพราะว่าผู้มีอำนาจเนี่ยเขาไปผูกพันกับผลประโยชน์ เขาไปผูกพันกับผลประโยชน์มากมายหลายหลายส่วนเขาไม่เชื่อ แล้วผลสุดท้ายตอนนี้เอาไม่อยู่ แม้กระทั่งที่เป็นข่าว ตอนที่หนังสือพิมพ์เอามาลงตอนที่โจรเขาฝึก นะครับตอนที่โจรเขาฝึกในการฝึกในป่าอย่างดีเลยยิ่งกว่านักรบพิเศษซะด้วยซ้ำ พลเอกชวลิตขงเบ้งหมดอายุความเนี่ยนะครับ ก็ได้ออกมาบอกว่ามันเป็นภาพที่เป็นภาพของการทำกิจกรรมอะไรไปในลักษณะอย่างอื่น ผลสุดท้ายขงเบ้งก็ตอนนี้ก็กลายเป็นขงอะไรไปเสียแล้วก็ไม่ทราบเพราะเรายกย่องคนคิดว่าบุคคล ต่างๆบางทีน่าจะรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้จริงเราไปยัดเยียดให้ท่านเหล่านั้นว่าเป็นอัจฉริยะบุคคล เสียหายตอนนี้ โจรเยอะมากนะครับแนวร่วมนี่เยอะมากเลยเขาอยู่ในทุกเขาแทรกซึมอยู่ในทุกหมู่นะครับหน่วยงานทางศาสนา นะครับ องค์กรทางศาสนาองค์กรของกองทัพองค์กรของตำรวจองค์กรทางภาคธุรกิจนะครับองค์กรภาคเอกชนทุกอย่างเขาแทรกซึมอยู่ทั่วไปหมดเลยแล้วท่านรู้ไหมครับ ในกรุงเทพเนี่ย ถามว่าขีดความสามารถ ของ หน่วยงานที่สำคัญเนี่ย ตรวจสอบได้ไหม ว่ามีคนหลบหนีเข้าเมืองอยู่ในกรุงเทพเท่าไหร่ ตรวจสอบได้ไหมว่ามีการข่มขืนฆ่าโหดร้ายอย่างทารุณ ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร นะครับแล้วคนไทยคนดีคนบริสุทธิ์คนเฒ่าคนแก่ สตรีมีอายุมาก ถูก ฆ่าถูกข่มขืนถูกทำลาย ที่เป็นข่าวนั้นก็เป็นเพียงบางส่วนแล้วที่ไม่เป็นข่าวนั้นอีกจำนวนเท่าใด ยังมีอีกมากมายครับพี่น้องประชาชน สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ พอนึกขึ้นมาทีไร ก็บอกว่าไม่มีงบประมาณ แล้วไอ้งบประมาณที่ไปผลาญกันที่มันไม่เกี่ยวใช้งบกันไม่หมดไม่มีโอกาสใช้แล้วไปผิดพลาดทำไมถึงไม่จัดให้แก่เขา แล้วงบประมาณที่ผลาญกันได้ที่กินกัน เมื่อวานซืนผมมีโอกาสเจอกับบุคคลที่เคยมีตำแหน่งอันสำคัญ ระดับอธิบดี นะครับโครงการทุกวันนี้นี่เขาไม่ใช่ขอกัน 50% แล้วนะครับ บางพวกบางกลุ่มเนี่ยเอาเงินหลวงนี่มันเอาผลประโยชน์กันถึง 50% แล้วก็เกิน 50% เลย ใครอยากจะเอาเงินหลวงมาทำโครงการตรงนี้ถ้าผ่านพวกนี้แล้วเนี่ย ยอมจ่าย แล้วสินค้าคุณภาพก็ไม่ได้ นะครับบ้านเมืองชิบหายวายป่วงก็เกิดขึ้นจาก ข้าราชการเลวๆรวมกับนักการเมืองที่เลวยิ่งกว่าแล้วประชาชนที่เลวสิ้นดีรวมหัวกัน แต่อธิบดีคนนี้ไม่เอา ไม่ยอมแล้วก็ไม่รับผลประโยชน์นั้นยินดีลาออกจากตำแหน่งอธิบดี แล้วหลังจากลาออกประมาณ3 เดือนเท่านั้นแหละครับไอ้พวกนี้ทั้งหลายเนี่ยก็โดนดำเนินคดีกล่าวรูดเลยแต่คดีไม่รู้จะถูกดำเนินไปถึงขั้นตอนไหน เพราะว่าเมืองไทยเรานั้น คนมันยอมรับเสียแล้วว่า สามารถ ใช้เงินเอาผีมาโม่แป้งได้ พวกที่หิวกระหายอสุรกายในคราบของข้าราชการนักการเมืองนักธุรกิจสิ้นคิดจำนวนมากมายก็เป็นอย่างนั้นเสียแล้ว แล้วบ้านเมืองจะเป็นอย่างไร นะครับเชิญเลยครับท่านผู้ชม088 585 8095 นะครับ088 585 8095 ท่านสามารถโทรศัพท์เข้ามาร่วมสนทนากันได้บางครั้งสัญญาณอาจจะขัดข้องบ้างนะครับก็ต้องขออภัยรายการนี้คือรายการคนรักแผ่นดิน นะครับใคร ที่เป็นคนดีที่ท่านไม่ได้ทำชั่วอะไรนะครับที่ท่านไม่ได้ทำชั่วอะไรท่านก็จงภูมิใจเถิด แต่ท่านใดที่ท่านทำไม่ดีไว้ ถ้าท่านเลิกได้ก็ถือว่าท่านคือผู้ชนะ ท่านคืออัจฉริยบุรุษนะครับท่านจะเห็น พระรักเกียรติสุขธนะ ซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีอยู่กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มากมาย นะครับก็คือกระทรวงสาธารณสุข ท่านถูกจับท่านออกมาสารภาพแล้วท่านก็บวชเป็นพระแล้วก็ท่านก็สอนธรรมะจริยธรรม แล้วท่านก็ส่ายหัวกับนักการเมืองที่ยังไร้สามัญสำนึกยังสิ้นคิดอยู่อีกมากมายทีเดียว นะครับท่านก็ออกสอนหรือพูดแรงต่างเหล่านั้น บ้านเมืองจะเจริญก้าวหน้า ตอนนี้ถึงจุดที่ประชาชนกำลังเคืองแค้นนักการเมืองที่ไม่ดีนะครับ กำลังเติบโตทวีคูณขึ้น นะครับเขาทนไม่ไหว เขาเรียกว่าเขากำลังเติบโตขึ้นอย่างทวีคูณเขาเคืองแค้นนักการเมืองไม่ดี เพราะว่ารอให้ระบบการเมืองดีๆมาจัดการพวกนี้ก็จัดการไม่ได้เสียแล้วเขากำลังเติบโตขึ้นแล้วเติบโตขึ้นแล้วก็ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมครับ อย่าให้ถึงวันที่ประชาชนนั้นขยายผลเคืองแค้นอย่างทวีคูณขึ้นมาเขาจะทำอะไรขึ้นมาถ้าถึงเวลานั้นมันอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมที่นักการเมืองไม่ดีอาจจะหนีไม่ทันก็ได้ใครจะไปรู้นะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ พัก อีกสักช่วงหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับ
แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา
ที่จะสามารถลอก
ชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็น
เหรียญพลังสุภมงคลคือเหรียญพลังที่มหาชนให้การยอมรับพลังธรรมชาติที่สามารถทำให้มนุษย์สัมผัสกับประสบการณ์จริงได้ว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งต่อการดำรงชีวิตประจำวันด้วยพลังที่ช่วยให้ร่างกายสดชื่นแข็งแรงและมีพลังทั้งการนั่งการเดินการนอนหรือการทำงานโดยทั่วไปรวมทั้งการทำงานที่ต้องอาศัยความคิดและการทำงานที่ต้องอาศัยสมาธิตลอดจนการช่วยให้คนเรามีพลังในร่างกายที่แข็งแรงพอที่จะต้านทานพลังขยะหรือที่เรียกว่ามลภาวะจากคลื่นพลังแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งกำลังเป็นสิ่งที่กังขาของเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์และวงการแพทย์ว่าจะหลีกเลี่ยงหรือป้องกันภัยเหล่านี้อย่างไรดีเพราะระบบไอทีกำลังก้าวล้ำหน้าแต่ชีวิตของประชากรโลกกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงซึ่งกำลังเป็นอันตรายที่หลายฝ่ายกำลังวิตกอยู่ในขณะนี้จากประสบการณ์ของผู้ใช้จากทั่วโลกและผู้คนจำนวนมากในสังคมไทยยังส่งผลให้เหรียญพลังสุภมงคลซึ่งเป็นต้นแบบของเหรียญพลังจากธรรมชาติที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในวัสดุพิเศษด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงในรูปแบบของเหรียญหรือกระติกโลหะบรรจุน้ำดื่มที่มีพลังได้รับการยอมรับอย่างล้นหลามและท่ามกลางการยอมรับจากมหาชนจึงส่งผลให้มีการผลิตของลอกเลียนแบบเพียงรูปลักษณ์ภายนอกอย่างมากมายซึ่งถือว่าเป็นการทำลายโอกาสที่ดีของผู้บริโภคที่ไม่รู้เท่าทันณวันนี้เหรียญพลังสุภมงคลต้นฉบับของแท้ที่ไม่มีผู้ใด หรือเทคโนโลยีใดๆที่จะสามารถลอกเลียนแบบพลังดังกล่าวได้กำลังเหลือเพียงล็อตสุดท้ายเท่านั้นเพียงหนึ่งเดียวซึ่งยากที่จะหาซื้อได้อีกในภายภาคหน้าโปรดกรุณารีบติดต่อเป็นเจ้าของเหรียญพลังสุภมงคลต้นฉบับเหรียญพลังธรรมชาติของแท้พลังแห่งชีวิตซึ่งเป็นต้นฉบับจริงติดต่อด่วน 089 735 5856 089 735 5856 081 808 6530 081 808 6530
ดิน ของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็น
สุด ดิน คือถิ่นน้ำ เขตพระ ไทยสุดแนว เราถอย ไปไม่ได้อีก
พุทธศักราช 2442 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าชุมพลสมโภชกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ทรงค้นพบปราสาทแห่งนี้และทรงขนานนามว่าปราสาทพรหมวิหารซึ่งต่อมาเรียกโดยทั่วไปว่าปราสาทพระวิหาร ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่บนผาเป้ยตาดี ในเทือกเขาพนมดงรักติดกับเส้นเขตแดนไทยกัมพูชาในเขตหมู่บ้านภูมิสรันตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษประเทศไทย ลักษณะปราสาทมีความยาว 800 เมตรตามแนวทิศเหนือไปใต้ ทางเข้าปราสาทมีโคปุระหรือซุ้มประตูขั้นอยู่ 5 ชั้น พุทธศักราช 2447 ประเทศฝรั่งเศสเข้าครอบครองอินโดจีนและได้ทำสนธิสัญญาในการปักปันเขตแดนกับราชอาณาจักรสยามตามมาตราหนึ่งของสนธิสัญญาระบุให้ใช้สันปันหนามเป็นเส้นแบ่งเขตแดนซึ่งมีผลให้ปราสาทพระวิหารอยู่ในดินแดนของไทย สนธิสัญญาทวิภาคีกับฝรั่งเศสลงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2447 หรือคริสตศักราช 1904 มีใจความดังนี้ ข้อ 1 กำหนดเขตแดนบริเวณที่ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ให้เป็นไปตามยอดภูเขาปันน้ำระหว่างดินแดนน้ำตกน้ำแสนและดินแดนน้ำตกแม่โขงฝ่ายหนึ่งกับดินแดนน้ำตกน้ำมูลอีกฝ่ายหนึ่ง จนบรรจบถึงภูเขาผาด่างแล้วต่อเนื่องไปข้างทิศตะวันออกตามแนวยอดภูเขานี้ไปจนบรรจบถึงแม่โขง ตั้งแต่ที่บรรจบนี้ขึ้นไปแม่โขงเป็นเขตแดนกรุงสยามตามความข้อหนึ่งในหนังสือสัญญาใหญ่